กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆน้องมีพาพี่ๆเลือกหาเลือกชมจุใจเฉดเช่นเดิมนะคะนี่นะคะ นารีพระเครื่องค่ะ สนใจติดต่อเบอร์โทร 0638824958 นะพี่นะ โทรได้ add ไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์นี้นะพี่นะวันนี้นะพี่ๆขาวันนี้น้องมีพาพี่ๆเลือกหาเลือกชมน้องบอกเลยนะคะพระรถนี้นะ ชุดเนี้ย40 องค์เนี่ยเป็นชุดใหม่น้องเพิ่งเหมาบ้านมาเลย เหมาบ้านมาเลยนะพี่ๆนะอ่ะหลากหลายรายการค่ะพี่หลากหลายรายการนะพี่นะ มาค่ะพี่ เรามาเริ่มกันที่รายการที่1ค่ะ รายการละ200บาทนะพี่นะรายการละ200บาทนะคะ ส่งฟรีค่ะพี่รายการละ200บาทส่งฟรีค่ะพี่อ่ะมาเริ่มกันที่รายการที่1ค่ะพี่ รายการที่1นะคะพี่นะโอ้โหพี่ดูด้วยวันนี้นะน้องคัดสรรมาให้เลยนะพี่นะเป็นพระที่น้องแบบเพิ่งได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะ รายการที่1ค่ะ นี่นะคะพี่รายการที่1ค่ะ นี่นะคะ รายการที่1ค่ะ นี่นะคะพี่ รายการต่อมารายการที่2ค่ะ รายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะพี่ค่ะ นี่นะคะสนใจติดต่อเบอร์โทร 0638824958 เลยนะคะพี่นะรายการที่2ค่ะรายการต่อมารายการที่3ค่ะ รายการที่3ค่ะ รายการที่3นะคะพี่ นี่นะ รายการต่อมารายการที่4ค่ะ รายการที่4นะคะพี่นะจดเป็นรายการรายการเลยนะพี่นะชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนพี่นะจดเป็นรายการรายการเลยนะพี่นะเอาปากกาเอาสมุดขึ้นมาจดก่อนพี่อันนี้รายการที่4ค่ะพี่ขา รายการต่อมารายการที่5ค่ะพี่ รายการที่5ค่ะนี่เป็นหลวงพ่อปานนะคะพี่นะ หลวงพ่อปานนะพี่ นี่ด้านหลังค่ะ รายการที่5ค่ะ อันนี้เลี่ยมกรอบเก่ามากเลยนะรายการที่5เนี่ยรายการต่อมารายการที่6ค่ะ รายการที่6ค่ะ วันนี้สมเด็จค่อนข้างเยอะนะพี่นะ รายการที่6ค่ะ นี่วันนี้สมเด็จค่อนข้างหนาแน่นหน่อย รายการที่6ค่ะ รายการต่อมารายการที่7ค่ะ รายการที่7ค่ะ นี่นะพี่ รายการที่7นะคะ รายการที่7ค่ะ รายการต่อมารายการที่8ค่ะพี่ รายการที่8ค่ะ น้องไปแบบว่องไวเลยนะพี่นะให้พี่ๆชอบนะคะเลือกหาเลือกชมขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ add ID ไลน์มาได้เลยนะคะพี่นะรายการที่8ค่ะรายการต่อมารายการที่9ค่ะ รายการที่9ค่ะพี่ รายการที่9นะคะพี่ๆนี่ค่ะรายการที่9ค่ะ รายการต่อมารายการที่10ค่ะพี่ รายการที่10ค่ะ นี่นะคะพี่ค่ะรายการที่10ค่ะ นี่นะ รายการที่10ค่ะ รายการต่อมารายการที่11ค่ะ รายการที่11นะคะ รายการที่11นะคะพี่ รายการที่11ค่ะ รายการต่อมารายการที่12ค่ะ รายการที่12นะคะ รายการที่12ค่ะ นี่นะคะพี่ รายการต่อมารายการที่13ค่ะ รายการที่13นะคะ รายการที่13ค่ะ นี่ค่ะ รายการต่อมารายการที่14ค่ะ รายการที่14นะคะ รายการที่14ค่ะ รายการต่อมารายการที่15ค่ะ รายการที่15นะคะ รายการที่15ค่ะ มวลสารแน่นมากนี่ รายการต่อมารายการที่16ค่ะพี่ รายการที่16ค่ะ รายการที่16นะคะ รายการต่อมารายการที่17ค่ะ รายการที่17นะคะ รายการที่17ค่ะ นี่รายการที่17ค่ะ รายการต่อมารายการที่18ค่ะ อันนี้เกตชัยโยค่ะพี่ รายการที่18ค่ะ นี่โอ้โห นี่นะพี่ รายการที่18ค่ะ รายการต่อมารายการที่19ค่ะ รายการที่19นะคะพี่ รายการที่19ค่ะ รายการต่อมารายการที่20ค่ะ รายการที่20นะคะ นี่นะพี่นะ รายการที่20ค่ะ รายการต่อมารายการที่21ค่ะ รายการที่21ค่ะ รายการที่21นะคะ รายการที่21ค่ะ รายการต่อมารายการที่22ค่ะ รายการที่22นะคะ รายการที่22ค่ะพี่ รายการต่อมารายการที่23ค่ะ รายการที่23นะคะ รายการที่23ค่ะ รายการต่อมารายการที่24ค่ะพี่ รายการที่24นะคะ รายการที่24ค่ะ รายการต่อมานะคะ รายการที่25ค่ะ รายการที่25นะคะพี่ พิมพ์2หน้าค่ะ รายการที่25นะคะ นี่ รายการที่25ค่ะ รายการต่อมานะคะเหรียญเจ้าสัวรายการที่26ค่ะ รายการที่26นะคะ นี่นะคะพี่รายการที่26ค่ะรอยต่อไปสวยมากเลย รายการที่26ค่ะรายการต่อมารายการที่27ค่ะพี่ รายการที่27ค่ะ รายการที่27นะคะ เหรียญพ่อไปค่ะพี่ หล่อโบราณ รายการต่อมารายการที่20อะไรรายการที่28ค่ะพี่ พระมเหสวนนะพี่นะรายการที่28ค่ะ ดูเก่าเก่าเก่าดีนะพี่นะเก่าเดิมมากเลยดูสวยเก่าเดิมมากเลย รายการต่อมารายการที่29ค่ะ รายการที่29นะคะ รายการที่29ค่ะ รายการต่อมารายการที่30ค่ะ รายการที่30นะคะ รายการที่30ค่ะ รายการที่30เลยนะพี่ค่ะ รายการต่อมารายการที่31ค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อน้อยใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม หลวงพ่ออะไรไม่รู้อะพี่ รายการที่31ค่ะ รายการที่31นะคะ เนี่ยข้างหลังอ่ะอ่านไม่ออกอ่ะ รายการต่อมารายการที่32ค่ะพี่ นี่จังหวัดชัยนาทนะพี่ นี่ หลวงพ่อมหาวิชัย นี่ รายการที่32ค่ะ ชัยนาทพี่โพธิรามโพธาราม รายการต่อมารายการที่33ค่ะพี่ หลวงพ่อหลวงปู่บุญหลงนะคะพี่นะรายการที่33ค่ะ รายการที่33นะคะ อันนี้แปลงยาวฉะเชิงเทรานะพี่นะ รายการที่33ค่ะ รายการต่อมารายการที่34ค่ะพี่ รายการที่34หลวงพ่อจงนะพี่นะ วัดหน้าต่างนอกค่ะพี่ นี่โอ้อันนี้เหรียญเก่าอันเนี้ย เกือบร้อยละ อ่ะรายการที่34ค่ะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่นะรายการต่อมารายการที่35ค่ะพี่ รายการที่35นะคะ พี่ดู อันนี้เป็นเหมือนหลวงปู่ทวดเลยอะ แต่ว่าสร้างเป็นเหมือนคล้ายๆเนื้อชินนะพี่ รายการที่35ค่ะ รายการต่อมารายการที่36นะคะ รายการที่36ค่ะ วัดดอนพัทลุงนะพี่นะ ปี020อันนี้ค่ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดค่ะสร้างที่พัทลุง นี่ รายการที่36ค่ะ รายการต่อมารายการที่37ค่ะพี่ รายการที่37หลวงพ่อสุขค่ะพี่ ใช่ อันนี้ก็หลวงปู่สุขค่ะพี่ อันนี้ก็หลวงปู่สุขเนาะ มี2เหรียญ จังหวัดชัยนาทเหมือนกัน อันนี้นะคะ ชอบองค์ไหนก็ถูกใจองค์ไหนก็จัดองค์นั้นนะพี่นะ รายการต่อมานะคะ รายการที่38ค่ะพี่ นี่รายการที่38ค่ะ นี่วัดหนองเหล็กนะคะ จังหวัดมหาสารคามค่ะพี่ น้องไม่ทราบอาจารย์นะ หลวงปู่พิสิทธิ์ธรรมจารย์นะคะพี่ ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็อาจจัดได้จัดนะพี่นะ รายการต่อมารายการที่39ค่ะพี่ รายการที่39ค่ะ อันนี้จะดูเก่ามากเลยพี่ดู รายการที่39ค่ะ รายการต่อสุดท้ายนะคะ รายการที่40ค่ะพี่ ปิตายันยุ่งค่ะ รายการที่40ค่ะ วันนี้น้องไปแบบว่องไวนะ รายการละ200บาทเองพี่ โอ้โห ส่งฟรีค่ะพี่ค่ะ วันนี้ก็มีพายพี่ๆเลือกหาเลือกชมนะคะ หลากหลายรายการเลยนะพี่นะ สนใจติดต่อเบอร์โทร 0638824958 นะคะ โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ วันนี้น้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ